โอเค มาดูวิธีการผสมเหยื่อตกปลากดนะครับ ในสไตล์ เหยื่อตกปลากดไปกันฟิชชิ่งนะครับ จังหวัดมุกดาหารนะครับผม
จวดเป็นจวด
นี่กะทินะครับ นี่กำลังทำกะทิกะทิเอาอะไรก็ได้นะครับ หรือจะคั้นเองก็ได้นะครับกะทิตัวนี้ใช้อร่อยดีนะครับ ไม่ได้โปรโมทนะครับ แต่ว่าเราใช้อร่อยดี ถ้าเป็นชาวเกาะก็จะมันกว่านี้นะครับ ก็จะดี แล้วแต่จะใช้นะครับ ใช้ได้นะครับ อันนี้ม้ามครับประมาณแปดโลนะครับ ชั่งมาซื้อมาแปดโล แต่หั่นแล้วน่าจะไม่ถึงแปดโล อันนี้เป็นไข่เป็ดนะครับ มีเลือดนะครับผม แล้วก็มีเกลือนะครับผม แล้วก็จะมีน้ำปลาเอาน้ำปลามาหน่อยครับ น้ำปลานะครับ น้ำปลามาด้วยนะครับ
น้ำปลาน้ำปลาน้ำปลาไข่เป็ด
นี่น้ำปลานะครับ
เลือดเกลือ
น้ำปลาก็เพิ่มกลิ่นนะครับ ช่วยเพิ่มกลิ่นให้มันละมุนขึ้นนะครับ แล้วก็จะมีกลิ่นคาวเพิ่มมากขึ้น เป็นการชูกลิ่นนั่นเองนะครับ เพื่อให้ปลากดได้กลิ่นง่ายมากขึ้น ได้กลิ่นที่ สดชื่นนะฮะ คนดมก็สดชื่นนะฮะ <laughs> นะครับ โอเค อ่า มาผสมกันเลยครับ เริ่มจากกะทิครับ เทลงไป
มา
กะทิเทลงไปก่อนนะครับ
จวดจวด
โอเค นี่ เสียนเผานะครับผม
เออ
ลงไปหมดเลยนะครับ หนึ่งกล่องใหญ่นะครับ
ฮอกกี้
หมดเลย หนึ่งกล่องก่อนนะครับ
หนึ่งกล่องก่อนมา
ม้ามซื้อมาแปดโลนะครับผม เอาให้หมดกล่องหนึ่งไปเลยนะครับ โอเค ตามด้วยเกลือนะครับ
เกลือจัดไปนี่ จัดเลย จัดเออ
เกลือสิบห้าช้อนแกงนะครับ
เขาไปอยู่สองสองคนเลย เออ
ไม่ต้องล้นนะครับ สิบห้าช้อนแกงนะครับ
คิดหาตัว
นี่เกลือนะครับ ลงไปเลยนะ
เอา
เกลือเพิ่มความ ความเค็มนะครับ ให้ความเค็มเพื่อรักษาม้ามนะครับ
สอง
ไม่ให้มันละลายนะครับ ถ้าเราไม่ใส่เกลือนะครับตัวม้ามของเรามันจะละลายง่ายนะครับ
สาม
นี่ใส่ไปเลยนี่เซียลลี่นะครับ
ห้า
ไปกันทุกทริปนะครับ เทลงไปเลยนะครับ
เจ็ดเก้า
ถ้าเราไม่ใส่เกลือนี่ก็ได้เหมือนกันครับ แต่เหยื่อของเราจะเก็บได้ไม่นานนะครับ
เจ็ด สองอย่าสั้นนะเดี๋ยว
อ่าอย่าสั่นนะฮะ สิบห้าช้อนนะครับ แปดโล
สาม
ครับโดยประมาณ ถ้าหนึ่งโลก็ใส่ประมาณสองช้อนแกงประมาณนี้ครับผม
สิบสี่ สิบห้า
โอเคนะครับ
โอเค
หนึ่งโลก็สองช้อนแกงได้นะครับ ทีนี้เอาเอาน้ำปลาลงไป
ไป
น้ำปลาก็ ใส่เลยครับ อันนี้ไม่ต้องอะไรมากมายนะครับ
บริตวงเนาะ
ไม่ต้องตวงครับ เดี๋ยวผมกะเอานะครับ วนๆวนไป อันนี้เพิ่มกลิ่นนะครับ แล้วก็เก็บรักษาเหยื่อเราได้ดี ไม่ให้เหยื่อมันเน่าเปื่อยนะครับ
เผ็ดจวด
โอเค โอเคครับ พอก่อนนะครับ แค่นี้ครับทีนี้ก็คนไปก่อนนะครับ
ประมาณ
คลุกเคล้ากันก่อน ให้เกลือกับกะทิแล้วก็ม้ามให้มันเข้ากันก่อนนะครับ คนเลยนะครับ คลุกเคล้าไป
โอ้
นะครับ ตอนนี้เรามีกะทิลงไปแล้วนะครับ มีเกลือมีน้ำปลา ขั้นตอนนี้ก็คือคลุกเคล้าให้เกลือมันละลายก่อน วิธีการทำเหยื่อตกปลากดง่ายๆนะครับ ไม่เข้าใจตรงไหนครับ ก็เม้นถามได้นะครับ หรือจะเข้ามาในเพจนะครับแฟนเพจ Facebook นะครับ ใต้คลิปนะครับ เดี๋ยวผมจะลงไว้ให้นะครับ
รายการรายการ
นี่หอมนะครับ หอมกะทินะ จะมีกลิ่นคาวของ ม้ามนะครับ กลิ่นคาวอ่อนๆออกมานะครับ แต่ความ หอมของกะทิก็ยังอยู่อยู่ ทำเสร็จนะครับ สามวันตกได้นะครับ แต่จะให้ดีนะครับ หมักไว้สิบวันนะครับ เพื่อให้แก๊สนะครับ มันคายแก๊สออกไป เวลาเราบรรจุขวดนะครับ มันจะได้ไม่ระเบิด นะครับผม แก๊สมันหมดก่อนนะ หมักไว้สักสิบวันขึ้นไป แต่ถ้ารีบตกก็เอาไปตกได้ครับ สองวันสามวันตกได้เลยนะครับผม ไม่ผิดนะครับ โอเค ทิ้งไว้นะครับ ทีนี้เข้ากันแล้วทิ้งไว้สักห้านาทีนะครับผม ให้มันเซตตัวก่อนสักห้านาทีถึงสิบนาทีได้นะครับ โอเค ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราเซตตัว ของตัวเหยื่อแล้วห้านาทีนะครับ ขั้นตอนต่อไปตอกไข่ใส่เลยนะครับ เป็นไข่เป็ดนะครับ หนึ่งโลนะครับ ใส่หนึ่งฟองนะครับ หนึ่งโลใส่หนึ่งฟองถึงสองฟองนะครับ อ่า แต่ว่าแปดโลผมจะใส่สิบฟองเลยนะครับ เพื่อเพิ่มความคาวให้กับตัวเหยื่อของเรานะครับ เพิ่มกลิ่น เวลาเหยื่อตกลงไปจะได้ กลิ่นกินเหยื่อนะครับ จะได้โชยไกลนะครับ เรียกปลาได้ดีนะครับ ตอกไปเลยครับ โอเค อันนี้ผมใส่ทั้งไข่ขาวและไข่แดงนะครับ เดี๋ยวให้แตก คนให้เข้ากันครับ แค่นี้นะครับผม คนก่อน คนให้ไข่มันแตกตัวนะครับ เดี๋ยวรอให้เขาคน นะครับ
ตัวตัว เป็นคนบ่ต้องห่วง เอาแต่ว่าที่อยู่
เอาขั้นตอนต่อไปเลือดครับ ลงไปเลยครับ เลือด อันนี้เป็นเลือดหมูนะครับผม เลือดวัวก็ได้ เลือดหมูก็ได้นะครับ เทลงไปอีกครับหนึ่งขวด ขวดน้ำตัวนี้นะครับ สองขวดนะครับ เอาสองขวดพอนะครับ น้ำแปดโลแค่นี้นะครับ คนเข้ากันครับ
<laughs> จิ้มหรือบ่นะ
ต อนนี้ครับเหยื่อก็ได้ที่แล้วนะครับ หลังจากนี้ครับหมักนะครับสิบวันนะครับ ผมจะหมักให้สิบวันเลย เพราะจะได้แก๊สนะครับ แก๊สในตัวเหยื่อในตัวม้ามของเราเนี่ย มันจะคลายหายออกไปหมด ถึงจะบรรจุขวดได้นะครับ เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับผมการทำเหยื่อตกปลากดนะครับ มีแต่เราเซียนนะครับเราเซียน เราเซียนนะครับ ตอนนี้ไม่ได้ออกหมายนานนะเซียนแล้วตอนนี้นะครับ
ขั้นเลย
โอเคครับ รับประกันครับที่ผ่านมานะครับ ใครเคยใช้ก็มาเม้นกันหน่อยนะครับ มา พูดคุยกันใต้คลิปครับใต้คอมเมนต์นะครับ คุยกันได้นะครับ ไม่เข้าใจตรงไหนนะครับ ก็ ทักเข้ามาถามกันเข้ามาครับ ทักเข้ามาในเพจ Facebook ก็ได้ครับ จะได้ตอบง่ายเห็นง่าย ถ้าเข้าไปใน YouTube เนี่ย มันไม่ค่อยได้ เห็นนะครับ บางทีนะครับ อาจจะไม่ค่อยได้ตอบคอมเมนต์นะครับ แต่ว่า Facebook ทางแฟน เพจนะครับ ก็จะได้เห็นง่ายกว่า ว่ามีแอดมินคอยตอบอยู่นะครับ โอเคนะครับ การทำเหยื่อก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ